นี่เราก็อยู่กันที่บูธมิตซูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคมปิ้งอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปถามข้อมูลกันว่าสเปคมันเป็นยังไง รู้จักแล้วน่าจะชาร์จไฟได้ด้วย สบายเลย โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวเนี้ยคือสเปคมันเป็นยังไง
ได้ครับผมก็ ตอนนี้ครับ Mitsubishi ก็มีการเปิดตัวมาสักพักระยะหนึ่งแล้วครับผมก็คือตัว Outlander PHEV ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบ Plug-in Hybrid อย่างที่ลูกค้าหลายๆท่านเคยเจอกันมาแล้วนะครับแต่เราก็จะมีจุดเด่นหลักๆประมาณ3ข้อด้วยกันครับที่
ครับ
เรียกได้ว่าไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นเลยแล้วกันฮะ
ครับผม
อย่างแรกก็คือระบบขับเคลื่อนครับผมที่เราใช้มอเตอร์2ตัว หน้ากับหลังนะครับเป็นขับ4แบบ
ครับ
full time เลยด้วยการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเลย ไม่มีระบบส่งกำลังจากเกียร์หรือไม่มี gearbox นี่เองครับ ส่วนจุดเด่นที่2ก็คือตัวเครื่องยนต์สามารถใช้ปั่นไฟได้ครับจะมี generator ต่ออยู่กับเครื่องยนต์เพื่อที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าจากน้ำมันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนจุดเด่นข้อที่3ก็คือเรื่องนี้เลยครับผมเป็นตัว AC outlet ก็คือลูกค้าไปแคมปิ้งครับช่วงนี้กระแสแคมปิ้งกำลังมา นี่เลยฮะก็จะมีเป็นช่องปลั๊ก3ตาให้2จุดครับผม ก็สตาร์ทรถลักษณะนี้เลยครับแล้วก็
ครับผม
กดเปิดสวิตช์ AC 1,500 วัตต์แล้วก็เสียบใช้งานจากตัวรถได้เลยครับ
ก็คือปกติอะถ้าเราสตาร์ทรถไว้ใช่ไหมครับ มันจะแบตหมดไปเอง
บางใช่ครับถ้าสมมติเราใช้ไฟไปต่อเนื่องไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมแบตมันก็จะหมดแต่เนี้ยพอแบตเตอรี่ต่ำครับตัวรถก็จะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติเพื่อเป็นการปั่นไฟด้วยตัวเองเลยครับผม
ก็คือจะมีจอ control
ใช่ครับผม
แจ้งอยู่
ก็จะมีทางเลือกด้วยกันครับสมมติว่าบางทีลูกค้าไปถึงที่หมายแล้วแต่ว่าแบตเตอรี่เหลือประมาณ 20-30% อย่างเงี้ยครับแต่อยากจะจอดนอนเปิดแอร์ใช่ไหมครับเราก็จะมีเป็นปุ่ม
ครับ
control อยู่ครับผมกดที่ปุ่ม save charge 2ครั้งเท่านี้เองกินน้ำมันประมาณ2ลิตรกว่าๆเองครับก็จะได้แบตเตอรี่ 100% และสามารถเปิดแอร์นอนได้ยาวๆ8ชั่วโมงเลยครับผม
งงเลยอะครับ
ใช่ครับผม
คือเอาไฟคันเดียวนี่ไม่ต้องห่วงแล้ว เรื่องไฟเรื่องอะไรใช้งานได้แน่นอน
ใช่ครับผมขอแค่มีน้ำมันครับก็คือเครื่องปั่นไฟหรือ power box อะไรเงี้ยครับลูกค้าที่สายแคมปิ้งหรือสายเที่ยวกลางป่ากลางเขาอะไรเงี้ยครับสายกางเต็นท์ไม่ต้องไปห่วงเรื่องไฟสำรองนะครับตัวรถสามารถจ่ายได้เลยครับ
ครับผม
1,500 วัตต์เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ครับ ก็ที่ผมบอกไปตอนแรกว่ารถไม่มี gearbox เนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ที่ต่อเพื่อส่งกำลังครับแต่ว่ายังมีคันเกียร์อยู่นะครับ
มีคันเกียร์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสีเงินเงินตรงนั้นเลยจะเป็นรูปแบบของจอยสติ๊กครับซึ่งอันนี้ก็จะมีเดินหน้ากับถอยหลังอย่างเดียวแล้วเหมือนรถกอล์ฟเลยฮะ
อ๋อ คืออารมณ์แบบรถไฟฟ้าเลยอ่ะดีๆเลยอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นรถที่แบบคล้ายๆรถ full แบบ EV เลยครับแต่นี้ก็จะพอถ้าบางคนกังวลว่าจะไปเที่ยวกลางป่ากลางเขาไม่มีเกียร์จะขึ้นลงขึ้นเขาลงเขายังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะมีเป็นตัว paddle shift ครับอยู่หลังพวงมาลัย
ก็คือ
อันนี้ก็จะใช้ในการใช่ครับผมอันนั้นเลยใช้ในการเหมือนกับว่า
เหมือนกันเลย
โอ้
ลงขึ้นลงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกับ change เกียร์จริงๆแต่เป็นการล็อกรอบมอเตอร์แทนอะไรเงี้ยครับเพื่อเป็นการหน่วงรถให้ใช้เบรกได้น้อยลงอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อืม แล้ว
แล้วพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มีการชาร์จกลับเยอะขึ้นด้วยครับ
ไอตัวหน้าจอที่ขึ้นอยู่ก็คือที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนนี้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถสามารถวิ่งได้ 47 กิโลเมตรครับผม ซึ่งถ้าแบตเตอรี่ตรงที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับผมเป็นสีแดงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เครื่องยนต์จะสตาร์ทปั่นไฟอัตโนมัติเลย
อ๋อก็คือน้ำมันก็จะทำงานทันทีเลย
ใช่ครับผมแต่พอเหมือนกับว่าใช้น้ำมันปั่นไฟครับก็จะอยู่ใน rate ที่ประหยัดกว่าเอาน้ำมันมาขับเคลื่อนครับผม
ครับผม อ๋อ แล้วด้านบนนี่คือที่ใส่มาคือเป็นชุดแต่งเลยไหมครับหรือว่า แต่ง
ถ้าเป็นแต่งเพิ่มเติมครับผมแต่ว่า
แต่งเพิ่มเติม
ถ้าเป็นตัวราวหลังคาอันเนี้ยชุดเนี้ยครับมีให้อยู่แล้วลูกค้าถ้าอยากกางเต็นท์บนหลังคาจะต้องไปซื้อ rack กับตัวเต็นท์เพิ่มเองนะครับผม
อืม
แต่ถ้าแบบว่าเรื่องการรองรับน้ำหนักครับตัวเต็นท์เนี่ยมันรับน้ำหนักได้300กิโลซึ่งหลังคาของเราก็ support ด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้ของทูรี่ครับใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็อันนี้เหมือนเป็นตัวอย่างไปเลยเป็นตัวอย่างว่า
รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับผม
รับน้ำหนักได้เยอะอืม
แต่ถ้าขณะวิ่งจะไม่ให้เกิน80กิโลนะครับผม ห้องเครื่องก็จะแน่นๆหน่อยฮะ
อืม
ก็ฝั่ง ลองดูก่อนเลยฮะก็พวกเซ็นเซอร์มีให้รอบคันครับผมตัวนี้ก็จะมีพวก Adaptive Cruise Control ให้ด้วยครับ ส่วนขุมพลังก็จะแบ่งเป็น2ก้อนเลยนะฮะใหญ่ๆเลยสีเทานะครับผมก็จะเป็นฝั่งชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ จะมีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างหลังด้วย
อ๋อ เอามีอีกชุดหนึ่ง
ใช่ครับเป็นขับ4แบบมอเตอร์เลยครับ มันเลยไม่มีเพลากลางไม่มีเฟืองท้ายไม่มีเกียร์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือแยกอิสระเลย
ใช่ครับผมแยกอิสระสี่ล้อเลยครับ แล้วก็สีดำนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับผมขนาด 2.4 ลิตรครับ
อืม
เป็นเครื่องยนต์เบนซินเติม E20 ได้ครับ
โอ้2.4 ลิตรนั่นคือสำหรับรถครอบครัวผมว่ามันก็โอเคนะแรงเหลือๆเลยอะ
จ้าใช่ครับผมบางทีเราไม่ต้องกังวลว่าขึ้นเขาไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับคือคนส่วนใหญ่คือคิดว่าแบบถ้าเป็นต้องเป็นรถกระบะอย่างเดียว
ใช่ครับผมอันนี้ก็
คือที่จะขึ้นเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับถ้าทางลาดยางก็ถึงไหนถึงกันเลยครับผมอันนี้
ครับผม
ส่วนเรื่องโหมดขับ4ครับแล้วก็จะมีให้ใช้อีกทั้งหมด3โหมดนะครับผมจะมีเป็นธรรมดาคือโหมด normal เนาะ
ครับ
โหมดที่ถัดมาก็คือโหมด snow ครับอันนี้ก็เอาไปวิ่งทางลูกรังและคล้ายๆกับ 4 high ในรถกระบะครับ แล้วก็จะมีโหมดเป็นโหมดสปอร์ตครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแยกอยู่ตรงคอนโซลกลางเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ
ครับ
standby เครื่องยนต์เพื่อเพิ่ม torque ให้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนกรณีติดหล่มจะมีโหมดล็อก จะคล้ายๆ diff lock ใน รถ PPV รถกระบะแล้วกันครับผม ก็ไม่ต้องมานั่งงัดล้องัดอะไรอย่างนี้แล้วฮะ
อ๋อครับ
สบายขึ้นครับผม
ตอนนี้ก็คือเท่าไหร่นะครับ
ถ้าเป็นตัวท็อปที่โชว์อยู่นะครับ อยู่ที่ 1,749,000 บาทครับผม
คือถ้าใครสนใจที่จะ walk in เข้ามานี่โปรโมชั่นต่างกับ ตอนนี้ไหมครับข้างนอกข้างใน
จริงๆ ตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นโปรโมชั่นเดียวกันกับในงานเลยครับผม ถ้าลูกค้าอยากจะได้ประสบการณ์การ
อืม
test drive โดยมีผู้เชี่ยวชาญในการขับขี่ ร่วมนั่งไปกับลูกค้าด้วยก็มา test drive ที่งานได้เลยครับ แต่ถ้าสะดวกใกล้บ้านก็ได้เหมือนกันครับ ได้ใช้ถนนจริงในพื้นที่ที่ลูกค้าใช้งานด้วย
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ